สวัสดีครับ วันนี้จะมาแนะนำ บอร์ด ดิจิคราส ที่หลายๆคนยังไม่รู้ แต่บางคนรู้แล้ว แต่ก็ไม่ค่อยบอกว่า มันมีข้อดีข้อเสียยังไง แล้ว บอร์ดตัวนี้เอาไปทำงานลำโพงบลูทูธ ดีแค่ไหน แต่อันนี้จะเป็นการอธิบายแบบเบื้องต้นนะครับ เพื่อจะได้เข้าใจง่ายๆ แบบชาวบ้านชาวบ้านเลยละกัน ไม่ต้องวิชาการอะไรมาก อ่าฮะ บอร์ดตัวนี้ อ่า คือเมนบอร์ดหลัก ซึ่งมันก็จะมีตัวรับสัญญาณบลูทูธ ตัวนี้อยู่ด้วยนะครับ รับได้เลย นะฮะ ตัวนี้ถ้าเกิดเรา จะใช้งานก็คือจะมีขั้วต่อลำโพง แบบนี้เลยให้ทุกคนดู บางคนอาจจะไม่ค่อยได้เห็นชัดๆว่ามันเป็นยังไง หน้าตายังไง อ่าฮะ นี่ โอ้โห รองรับหลายอย่างเลย อ่า ซึ่งถ้าเราใช้บอร์ดตัวนี้ <coughs> เราก็จะมาใช้แค่แอมป์ตัวนี้ได้เลย ซึ่งตัวนี้จะเป็น power amp ที่เป็น ดิจิตอล class D แท้ๆเลย ซึ่ง สเปค อยากรู้ค่อยว่ากันอีกทีหนึ่งนะครับ เพราะอธิบายยาวแหละ ซึ่งจะมีกำลังขับอยู่ที่ แปดสิบ บวก แปดสิบ นะครับ ต่อหนึ่งบอร์ด จะมีสองบอร์ด สมมุติว่าคุณทำ สองจุดศูนย์ อ่า คุณก็ใส่บอร์ดเดียว ลงไปแค่นั้นเอง อ่าฮะ ก็จะเป็น แอมป์แบบ สองจุดศูนย์ ควบคุมผ่านคอมพิวเตอร์ ผ่าน Wi-Fi ง่าย ไม่ต้องเสียบสาย ยู เอส บี ให้ยุ่งยากเลย อ่าฮะ ซึ่งถ้าเกิดจะทำ สองจุดหนึ่ง ก็เสียบเข้าไปอีกหนึ่งบอร์ด ลงไป ก็คือจบ นะครับ แล้วคราวนี้มันจะมีตัว pre มัน ที่มา ตัวนี้จะเป็น pre ของมันที่เป็นสำหรับงานดิจิตอลโดยตรง คือควบคุมแบบ ไฟเลี้ยงนะครับ ไม่ใช่สายสัญญาณ อ่าฮะ ในชุดก็จะมีมาให้ครบ สายสัญญาณเสียบลงบอร์ด ง่ายๆ ไม่ยุ่งยากอะไรเลย ตัวนี้ จะมีจุดที่ต้องสังเกตนิดนึงก็คือเหมาะสำหรับไฟแค่ ยี่สิบสี่ โวลต์นะครับ ถ้ามากกว่านั้นไม่ค่อยแนะนำ อ่าฮะ ประมาณนั้น คุณภาพเสียงบอกได้เลยว่าสุดยอดมาก อ่าฮะ อันนี้สำหรับคนที่ทำ สองจุดศูนย์ ก็จะมีคู่นี้แค่นั้น คือจบ อ่ะ ในกรณีที่ ต้องการทำ สองจุดหนึ่ง อ่าฮะ ก็จะใช้สองบอร์ดครับ ก็เอาบอร์ดใส่เข้าไป อ่าฮะ ซึ่งข้างล่างอ่ะมันจะมี jumper อยู่ จะบอกไว้ว่าเราจะเซตเป็นแบบไหนยังไง ซึ่งรายละเอียดปลีกย่อยอันนี้ ถามผู้ผลิตก็ได้นะ เขาตอบไวตอบง่ายด้วยไม่ยาก อ่าฮะ ก็สามารถทำ สองจุดหนึ่ง ก็จะกลายเป็นกำลังขับที่ แปดสิบบวกแปดสิบ แล้วก็ซับวูเฟอร์อยู่ที่ หนึ่งร้อยหกสิบ อ่าฮะ จะประมาณนี้ คราวนี้บางคนอยากได้แรงกว่านี้ อ่า ก็ใช้สองบอร์ดนี้ก็ได้ครับเหมือนเดิม แต่ทำเป็นสี่ทาง อ่าฮะ ก็คือกลางแหลม หรือจะทำเป็นสามทางก็คือสอง channel ขับแหลมสอง channel ขับกลาง ก็ได้ แล้วก็เอาตัวนี้ครับ เข้ามาขับเบส ตัวนี้จะรองรับได้ถึงข้างละ สี่ โอห์ม สเปคมันคร่าวๆที่ทราบมาก็คืออยู่ที่ channel ละ สี่ร้อย วัตต์ที่ สี่ โอห์ม ก็จะมีสอง channel ไอ้พูดผิดพูดผิด อยู่ที่ สองร้อย วัตต์ต่อ channel นะครับ ก็เทียบเท่ากับ สี่ร้อย วัตต์ กำลังแรงเหลือเฟือจริงๆ กำลังแท้ๆครับ ไม่ใช่กำลังวัตต์มโนนะ บอกก่อนอ่ะฮะ โดยวิธีการเชื่อมต่อ ก็มันจะมีช่องเอาออกมาเนี่ยครับ ต่อมาได้เลย แต่ตัวนี้จะเป็นช่องเอาแบบอนาล็อก หาสายมาเสียบครับ แล้วก็ไปเซตในโปรแกรม ซึ่งในโปรแกรมเดี๋ยวจะสอนอีกทีนึงนะครับ จะประมาณนี้คร่าวๆ แต่มีรุ่นใหม่ออกมาแล้วนะสำหรับ ดิจิคราส เดี๋ยวค่อยมารีวิวให้ดูอีกทีหนึ่งว่ามีอะไรบ้าง เดี๋ยวรอบต่อไปก็จะเป็นเรื่องของโปรแกรม ซึ่งง่ายมาก ไม่ยุ่งยากอ่าฮะ คุณภาพเสียงดี อันนี้ คือบอร์ดสำหรับคนที่ทำลำโพงบลูทูธ diy แต่ไม่อยากจะใส่แบตเตอรี่ เพราะตัวใหญ่ๆหนักๆ คงไม่ยกไปไหนแน่นอน นี่เลย Switching ไฟ สองร้อยยี่สิบ โวลต์ ขนาด หนึ่งพัน วัตต์ มี พี เอฟ ซี ในตัวนะครับ รักษาแรงดันได้อ่าฮะ ก็จะมาใช้คู่กับตรงนี้ได้เลย แต่บอร์ดตัวนี้อ่าลืมบอกนิดนึง ใช้ไฟบวกลบกาวนะครับ ไม่ใช้ไฟบวกลบ รองรับสูงสุดที่ไฟประมาณที่รับได้ก็คือ สี่สิบห้า ศูนย์ สี่สิบห้า อ่าฮะ แต่เรามาเซตที่ สี่สิบสาม ไว้กำลังสวย ประมาณนี้ ใครสงสัยอะไร ก็ถามได้นะ ยินดี เพราะผมจะประกอบแต่ ดิจิคราส ทั้งหมดเลย เป็นหลักอยู่แล้ว จบ ไม่ต้องไปใช้อะไรมากมาย ไม่ต้องเปลี่ยน op amp ไม่ต้องอะไรเลย เพราะมันคือดิจิตอลแท้ๆ แท้ยังไง โทรมาคุยกันได้ ผมซื้อเองนะ เขาไม่ได้สปอนเซอร์ ต้องบอกก่อน แค่มันดี อ่ะฮะ วิดีโอนี้แค่นี้ก่อน